ข่าวดีแชร์ได้
ครับ สวัสดีครับ ผมพันตำรวจเอกโฆษิต บุญทวี ตำแหน่งเป็นรองผู้บังคับการตำรวจนครบาล3ครับ การเป็นตำรวจชุมชนเนี่ยหรือว่าตำรวจที่ทำงานในชุมชนเนี่ยเราต้องบอกว่าอาชญากรรมที่เกิดอ่ะมันเกิดในชุมชนด้วยส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราไม่ลงชุมชน เราไม่ไปดูปัญหาเนี่ยนั้นปัญหาอาชญากรรมที่เกิดมันจะแก้ไม่ได้ แล้วการที่เราไปเยี่ยมเยียนเนี่ยชุมชนเนี่ยเป็นการดูว่าเขามีความเป็นอยู่อย่างไร มีสารทุกข์สุขดิบอย่างไร หาแนวร่วมกับเขาได้เนี่ยเราจะรู้ว่าชุมชนนั้นต้องการอะไร มันก็จะช่วยเรื่องการป้องกันมากกว่านะเหตุมันจะลดลง อันนี้เป็นกลไกสำคัญที่เราเข้าไป เป็นเรื่องที่หน้าที่โดยตรงทางอ้อมอย่างหนึ่งที่ตำรวจต้องไปดูด้วย ไม่ใช่ว่าแค่ปราบปรามอาชญากรรมอย่างเดียว การดูแลบำรุงสุขให้กับประชาชนเนี่ยเป็นหน้าที่หนึ่งของเราด้วย คำว่าตำรวจสัมพันธ์นี่คือ เราคือประชาชน ประชาชนคือตำรวจ มันต้องแลกกันนี่ไง เมื่อเราถอดเครื่องแบบแล้วคือประชาชน ประชาชนก็ต้องช่วยเรา ถ้าทิ้งชุมชนผมเรียกว่าแนวร่วมกับประชาชนในการทำงาน สร้างภาพลักษณ์เชิงบวกไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยฝากตำรวจว่ามันต้องสร้างภาพลักษณ์เชิงบวกอย่างเดียวเลย ถ้าเชิงลบทำไปแล้วมันติดลบกับเรา แล้วสำคัญคือชุมชนสงบอาชญากรรมลด กำไรของเรา แค่นี้เอง ผมใช้ concept ว่าการทำงานคือการทำบุญ concept ง่ายๆแค่นี้เอง จิตใจเราก็ สบาย นะครับ เราก็ทำงานต่อไปในอนาคตได้